สวัสดีค่ะ พอดีว่ากบเห็นว่าไอ้ตัว เอ่อ มะเขือเทศเรามันกำลังออกดอกค่ะ ทุกคนดูสิออกดอกแล้วก็มีลูกมี มีอะไรคะเนี่ย มี มีมะเขือเทศน้อยๆแล้วเนี่ย ตอนนี้เยอะมากค่ะ นี่ค่ะ มะเขือเทศมีลูกแล้ว อันนี้ยิ่งยิ่งลูกใหญ่กว่าเพื่อนเลย เนี่ย กบปลูกไม่เยอะนะตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกต้นเองค่ะทุกคน แล้วก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะจะได้กินหรอกค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้ค่อยสมบูรณ์ค่ะ ปีนี้ไม่เหมือนปีที่แล้ว เพราะว่าฝนไม่ฝนไม่ตก แล้วอากาศไม่เหมือนกันเลยค่ะ ปีที่แล้วนะดกมาก แล้วก็เต็มสวนเลยค่ะ ปีนี้เอาแค่พอได้กินก็ได้ ไม่ได้กินก็ไปซื้อเอาที่ตลาดค่ะ นี่ค่ะ กำลังออกลูกเต็มเลย ทีนี้ กบทำค้างเขาแบบ ไม่ค่อยดีนะคะ คิดว่าทำแค่นี้พอนี่ค่ะ แล้วก็สูงขึ้นไปเนาะ ก็เลยเอาตัว เชือกนี่ค่ะ มามัดไว้เป็นบางอัน เพราะว่าลมตรงนี้เขาจะเจอลมทุ่งนาค่ะ ทุ่งนาที่อยู่ตรงนี้เนาะ ลมมันจะมาเต็มๆ มันมันแรงมากค่ะ มันอาจทำให้เขาหักได้ กบก็เลยมาทำการผูกเชือกให้เขาค่ะ โอ้อันนี้ก็สวย แล้วก็มีผักชี ผักชีสรุปแล้วคือกินไม่ทันก็เลยจะเอาไว้เอาพันธุ์มันค่ะ ให้เขาเป็นเมล็ดนี่ค่ะ นี่เมล็ด เมล็ดเยอะมากเลยค่ะ ต้องรอจนกว่าเขาแห้งแล้วกบถึงจะเก็บใส่ถุงเพื่อที่จะปลูกในปีถัดไปค่ะทุกคนเยอะมากๆค่ะ ก็เลยเอาไม้มากั้นไว้กับเชือกเนี่ย ไม่ให้เขาล้มแค่นั้นเองค่ะ ทำเป็นคอกไว้ประมาณนั้น ไม่รู้มะเขือเทศมาตอนไหนอีกเนี่ย <laughs> ต้นนี้ เยอะมากๆเลยค่ะนี่ มีแต่เม็ดผักชี แต่ถ้าบางครั้งกบอยากได้กลิ่นหอมเวลาทำอะไรแบบนี้กบอาจจะมาดึงค่ะ เป็นบางต้นที่มันไม่สมบูรณ์ ดึงเพื่อเอารากไปทำกับข้าวเนาะ ดูมะเขือเทศต้นนี้ <laughs> มาเกิดอะไรตรงนี้ก็ไม่รู้ กบก็เลยต้อง มัดไปด้วยกันเลย มัดขึ้น แต่อันนี้กบกินไม่ทันแล้วค่ะ เขาเรียกอะไร แป๊กซิล กินไม่ทันค่ะ เออใช่ เอา เออ อันนี้ต้นต้นข้าวโพดค่ะ ต้นข้าวโพดค่ะ อันนี้ <laughs> ไม่รู้ข้าวโพดอะไร มันเกิดอยู่ในในระเบียงบ้านนะคะ กบก็เลยแงะมันมา แงะภาษาโคราช แงะต้นมันมาโลด แล้วก็เอามาปลูกลงดิน เออ อันนี้จะต้อง เดี๋ยว กบว่ากบจะถอนต้นสลัดไปให้ไก่ เออ ต้นสุดท้ายแล้วค่ะ หมดแล้ว นี่อีกต้นหนึ่ง อันนี้เป็นต้นมะเขือเทศที่กบลงกระถาง กบกล่าวว่าถ้ามันสุกไม่ทัน ก็จะได้ยกเข้าบ้าน เห็นไหมคะต้นมิ้นท์ค่ะ อันนี้ ต้นมิ้นท์เปปเปอร์มินต์ช็อกโกแลตค่ะ หอมมากๆ หอมเป็นมิ้นท์ผสมช็อกโกแลตค่ะ อุ้ยดูไก่อยากกิน ดูไก่อยากกิน มันต้องหักเนาะ หักเพื่อโยนให้เขา มีตัวเล็กด้วย อืม ทีนี้จะได้มีผักสดได้กินบ้างอะ เพราะว่ามันยิ่งสูง มันก็ยิ่งขม บอกไม่ถูก เดี๋ยวเราไปซื้อใหม่ค่ะ คิดว่าวันเสาร์นี้ว่าจะทำบาร์บีคิวอีกครั้งหนึ่งค่ะทุกคน พอดีว่าได้ปลามาจากร้านไทยเนาะ จะทำเป็น ปลาย่างแบบอบเกลือ ปลาปลาย่างแบบสมุนไพรเหมือนบ้านเรานะคะ กินกัน แต่คุณหมอเขาว่าจะมาตอนเย็น คุณหมอเขาไม่กินปลานะคะ <laughs> ก็น่าจะกินกบคนเดียวหรือไม่ก็แฟนกบ กินนะคะ เอ่อ ถ้าย่างปลาเนาะ อาจจะทำเป็นบาร์บีคิวอย่างอื่นกินด้วยกันค่ะ ตอนนี้ฝนกำลังจะมาค่ะทุกคน ดูสิคะมืดมาเลย กบมาเก็บเอ่อเปล ที่เราปลูกในโอ๊ย <laughs> เปล เปลที่เราผูกใน ในสวนนะคะ เก็บก่อนเพราะว่าฝนตอนนี้มีทั้งเสียงฟ้าร้องด้วยค่ะ เหมือนอยู่ประเทศไทยเลย ร้องแบบน่ากลัวมากเลยค่ะ แล้วก็ตอนนั้น เอ้ย แล้วก็ตอนนี้ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือรถตัดฟางค่ะ แล้วก็ทำฟางเป็นก้อนๆเนาะ ทำแข่งกับฝนเลย เดี๋ยวฝนจะมาแล้ว แล้วก็เนี่ยเขาออกดอกแล้วนะคะ ต้นที่กบว่ากบเสียบเสียบลงไปในดินน่ะ ต้นนี้คือตัดแล้วก็ไปปักแจกันอยู่ได้นานนะคะเนี่ย แต่เราไม่อยากตัดดูสิ จะหักไหมเนี่ย <laughs> แล้วก็มีอีกอันนึงสีชมพู จะเหมือนกับที่เพื่อนบ้านเราเอามาให้นะคะ เป็นสีส้ม เขาจะมีหลายสีมากค่ะ มีทุกสีมีหลากสี อุ้ย เอาไปใส่แจกันนะคะ สวยมากเลยเนี่ย ใส่แจกันยาวๆ แล้วก็จะมีอีกเนี่ย ไม่รู้ว่าสีอะไรรอลุ้นค่ะ นี่ นี่ อันนี้ก็สีชมพูแต่น่าจะเจอฝน เลยไม่สวยเลย อันนี้ก็กำลังจะออก อันนี้ก็กำลังจะออก อันนี้ก็น่าจะเป็นสีชมพูเหมือนกันกับเมื่อกี้เนาะ แล้วก็ต้นนี้ก็กำลังจะออก โอ้ยตรงนี้มีเยอะเลยค่ะ ต้นนี้สีอะไรเนาะเหมือนรวงข้าวเลย นี่อีกต้นหนึ่ง นี่อีกต้นหนึ่ง ตรงนี้มีอยู่สามต้น สี่ต้น อันนี้ก็สีชมพูค่ะ แต่ แต่มันน่าจะไม่สมบูรณ์ เพราะว่าเขามีทุกสี สีส้มเนาะที่ลูกที่เพื่อนบ้านเอามาให้เรา อันนี้เป็นต้น กิ่งของต้นคุณนายตื่นสายค่ะ เอามาปักไว้ให้เขาเลื้อย เรามีปลูกในกระถางด้วยนะคะ น่าจะเป็นขาวค่ะ สองต้นนี้ ต้นนี้ก็ไม่แน่ใจ ขาวชมพูหรือว่าเหลือง ใส่กระถางไว้ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ ลงดินสวยกว่า อันนี้ก็ใส่ดินนะ เออไม่ใช่ อันนี้ก็ลงกระถาง แต่ไม่รอด ใส่น้ำชุ่มเกินไปหรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นสีเหลืองค่ะ นี่ แต่อันนี้เป็นต้นขาว ตายแล้ว ไม่ใช่ตายสิ มันหมดอายุไขมันละ แต่ต้นยังดีอยู่ อุ้ยสีเหลือง เสียดายไม่เห็นสีเหลือง ส่วนมุมนี้ก็มะเขือเทศเหมือนกันนะคะ ลูกดกเยอะมาก สองกระถางค่ะตรงนี้ อันนี้ก็เอามาใกล้บ้านจะได้ดูแลดีๆ กระถางเขาเล็กค่ะ ต้องคอยเติมน้ำ อ๋อ แล้วมีต้นอันนี้ด้วยค่ะ สุกแล้ว เอ่อ เขาเรียกอะไรคะ แบล็คเบอร์รี่ค่ะ แบล็คเบอร์รี่ นี่ค่ะ เด็ดแบบนี้เลย นี่ค่ะ ไม่รู้ว่าจะหวานไหม โอ้ย มาแล้ว จะให้ดูดอกกุหลาบต้นนี้ค่ะ อันนี้คือดอกที่สองนะคะ ดอกแรกก็คือ เอ่อ ตัดไปแล้วค่ะ อันนี้คือดอกที่สอง หอมมากๆ แล้วก็จะมีดอกที่สาม แล้วก็ดอกที่สี่ อันนี้รอลุ้นค่ะ รอลุ้นว่าจะสวยไหม เพราะว่าดอกนั้นสวยมาก ฝนมาแล้วค่ะทุกคน ตกใส่หัวค่อยด้วย <laughs> เอาทำงานต่อไป ฝนมาแล้วค่ะ สงสารกุหลาบจังเลย เจอฝน ไอ้ยะ อืม อืม โอ้ย หนาวจังเลย นี่ค่ะ ผักที่เราปลูกไว้เนาะ ในกระถางนู่นก็มีค่ะทุกคน แต่ว่าวันนี้กบจะเอาตรงนี้เนาะ ต้องไม่ให้เขา เกิด ดอกนะคะ ต้องคอยเด็ดดอกออก อันนี้กบมาเด็ดดอกเขาออกแล้ว เดี๋ยวเขาจะแก่เกินไป นี่ค่ะ ตรงนี้จะไม่ค่อยได้เจอแสงแดดค่ะ เพราะว่า เออเขาอยู่ใต้ร่มไม้ แต่ก็ดีค่ะ ไม่ไม่ไม่ได้ถึงกับไหม้เนาะ อีกอันนึงค่ะ เดี๋ยวกบพาไปดู เขาไหม้หมดเลยค่ะ เพราะว่าเขาเจอแสงแดดเนาะ นี่ค่ะ พอดีเลยค่ะ ไปใส่ต้มไก่เรา โอ้ย โอ้ยหนาว ดอกไม้ โอ้โห เหี่ยวแห้งหมด ดูใบไม้ร่วงค่ะ ฝนตกมาทั้งวันทั้งคืนแล้ว ตกไม่แรงปรอยๆ แต่ว่าก็ทำให้ใบเหลืองๆเขาร่วง แล้วหญ้าบางแห่งก็ตาย เพราะว่าแดดมันร้อน นี่ค่ะ ยังเป็นปรอยๆอยู่เลยนู่นในทุ่งนา อุ้ยหนาว ดอกไม้กบเนี่ยเจอฝน น่าสงสาร ซูซี่ก็มาค่ะ มานอน ดูค่ะทุกคน นี่คือผักชีใบเลื่อยที่กระถางสวยๆนะคะ กบวางไว้ตรงนี้เนาะ เขาเจอแดดค่ะ เขาก็เลยไหม้หมดเลย ไหม้แบบกรอบดังกรอบเลยค่ะ แล้ววันต่อมากบก็เลยรดน้ำเขา ให้น้ำเขาแฉะๆเลยดู ตายก็ตายไป ไอ้ที่เกิดก็เกิดไป ทีนี้ถ้าใครมีก็อย่าให้มีดอกเหมือนกบนะคะ อ่า ตัดทิ้งเลยค่ะ แต่วันนี้กบจะทำต้มยำเนาะ เดี๋ยวกบเอาไปใส่ต้มยำซะเลยค่ะ ตัดเขาจะได้ไม่ไม่แตกแล้วก็ไม่ มันเหมือนกับมีพอมีดอกแล้วเขาจะสิ้นสุดเขาจะไม่ไม่ไม่ออกอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็ มีดอกเหมือนกันค่ะ เล็กๆเอง อันนี้เป็นดอกไม้ค่ะ กบก็เลยไม่เอาเขาออก <laughs> กำลังมีดอกจ้ะ อุ้ยน่าเสียดายเห็นไหมคะ กบว่าจะแยกลงกระถางอื่น ไม่รู้ว่าจะรอดไหม อันนี้คือต้นที่กบได้มาจากร้านไทยนะคะ แล้วกบก็เอาตัวราก เอาตัวต้นต้นเขาที่มีรากนะคะ ปัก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  ทีนี้กบก็เลยได้มี ใบผักชีใบเลื่อยเนาะ เดี๋ยววันนี้ตัดยอดตัดใบบางส่วนทิ้ง มาค่ะ ตอนนี้ก็เตรียมเครื่องทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีสะโพกไก่ค่ะ แล้วเอาหนังออกเนาะ เพราะว่าแฟนกบไม่กินหนัง แล้วก็หนังเนี่ยกบจะลอกออกอย่างนี้ทุกครั้งที่กบทำกับข้าวเลยค่ะ กบจะเก็บไว้เยอะๆให้ได้กล่องใหญ่ๆ แล้วกบจะมาทำเป็นหนังไก่ทอดกรอบค่ะ อันนี้คือเครื่องปรุงทั้งหมด แต่ว่ากบไม่ตำเป็นเครื่องแกงนะคะ กบจะทุบทุกอย่างแล้วก็หั่นทุกอย่างแบบนี้เลยค่ะ กบชอบอะไรบ้านๆแบบนี้ค่ะ ทุกอย่างเลยนะคะที่เป็นเครื่องปรุง สับ ทุบหั่นอย่างเดียวค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเอาไปลงหม้อได้เลยค่ะ อันนี้คือเครื่องปรุงแบบให้มันหอมเนาะ ก็จะเป็นใบผักชีใบเลื่อยที่เราเก็บมา แล้วก็มีหอมนิดหน่อยค่ะ อ่ามะนาวไว้ใส่ตอนท้าย แต่ถ้าไม่พอเดี๋ยวกบมีอีกในตู้เย็นค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เมื่อน้ำเดือดค่ะ กบจะใส่เกลือไปก่อนนิดนึง เวลาปรุงจะได้ไม่ต้องปรุงเยอะค่ะ กบจะใส่ทุกอย่างทีเดียวเลยนะคะ อย่างนี้เลย เพราะว่ากบชอบไอ้มะเขือเทศเนี่ยให้เขาแบบเละๆ ให้น้ำเขานัวๆไปเลยค่ะ ทุกอย่างกบก็ทุบๆหั่นๆแบบนี้ค่ะ มีพริกด้วยนะคะเนี่ย <laughs> แต่พริกน่ะกบตำอยู่ในครกด้วยค่ะ อีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวกบจะเอามาใส่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวทำเป็นน้ำล้างครกค่ะ นี่ เดี๋ยวรอให้เดือดค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็เดือดแล้ว ไม่นานเลยนะคะ แป๊บเดียวเอง ทีนี้เราก็จะใส่ไก่นะคะ อ่า หอมมากเลยค่ะ หอมเครื่องแกง <laughs> โอเค ไม่ต้องคนมาก แป๊บหนึ่ง รอให้เขาเดือดอีกรอบค่ะ เดี๋ยวขอช้อนฟองออกก่อนค่ะ เล็กน้อยเนาะ อ่ะ เห็ดก็ไม่มีหรอกค่ะ มีแค่เครื่องกับไก่นี่แหละค่ะ โอ้เสียดายไม่ได้เอาเห็ดมาเนาะ ทีนี้ ปรุงค่ะ กบเอ่อไม่กินผงชูรสเนาะ กบจะใส่รสดีค่ะ ใส่ไปสักสองช้อน รสดีรสไก่ค่ะ สองช้อนเล็กๆ แล้วก็จะมีน้ำปลา กบว่าจะเอาสักหนึ่ง แบบนี้เลย ส่วนมะนาวเอาไว้ใส่ตอนสุดท้ายค่ะ ตอนนี้ขอเคี่ยวไก่ไปสักนิดก่อนให้ไก่เขารู้สึกว่านิ่มๆกว่านี้กันหน่อยค่ะ แล้วก็ให้ลูกมะเขือเริ่มแตกแล้ว เอาให้มะเขือแบบเละๆกว่านี้หน่อยนิดนึง นี่ค่ะ จะอร่อยมากเลย ที่ใส่มะเขือเยอะเนี่ย เพราะว่าอยากกินมะเขือค่ะ อืม เสร็จแล้วก็ใบผักชีใบเลื่อยเลยค่ะ อ่า อืม หอมมากหอมมาก ตอนนี้ก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ส่วนมะนาวก็จะใส่ทีหลังนะคะ ใส่ตอนที่เรากินค่ะ ใส่เป็นถ้วยๆไปค่ะ อ่า ส่วนที่เหลือที่อยู่ในหม้อเนี่ย เวลาที่เขาเย็นแล้วกบก็จะเก็บใส่ตู้เย็นค่ะ เสร็จแล้ว แล้วก็มีอีกเมนูหนึ่งนะคะ ก็คือ อ่า หมูแดดเดียวทอดค่ะ เพราะว่ายังไม่หมดเนาะ จะได้กินสองอย่างเลยค่ะ เที่ยงนี้ เสร็จแล้วค่ะ เนื้อแดดเดียวของเราหน้าตาน่าทานเลยใช่ไหมคะ แต่ก่อนที่จะกินข้าวเราก็ต้องกินออเดิร์ฟก่อนค่ะ ซึ่งเป็นธรรมเนียมของที่นี่เนาะ ขนาดกินข้าวอยู่ที่บ้านกับคุณสามียังต้องกินออเดิร์ฟเลยค่ะทุกคน บางบ้านอาจจะไม่กินนะคะ แต่บ้านเรากินค่ะ แล้วก็นี่คือขนมปังที่คุณสามีเข้าเอาไปอบให้ค่ะ และจะกินกับกุ้งค่ะ นี่คือ crevet นะคะ เรียกว่า crevet ค่ะ เป็นกุ้งตัวเล็กๆของเบลเยียมค่ะ อร่อยมากๆค่ะ แล้วก็ขนมปังหอมมากๆเลยค่ะ กินออเดิร์ฟเสร็จแล้วก็ได้เวลากินข้าวแล้วค่ะทุกคน มาค่ะ มากินข้าวด้วยกัน วันนี้ต้มไก่กับเนื้อแดดเดียวของเราพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ กับบรรยากาศฝนตกค่ะ